เป็นไงเด็กๆ เด็กๆ เป็นไง เป็นไงคะ
ค่ะ บ่เห็นตาเขา
เห็นเป็นไงเอ่ย เป็นไง สถานที่ของวีรบุชน วีรบุรุษ วีรชนคนกล้า <laughs> ไม่ใช่ ผู้เสียสละ เจ้าหน้าที่ผู้เสียสละ เป็นไงโดมเดม
คัก
ค่ะ วิวงามบ่ วิวก็สวยๆทั้งนั้นเลย เออ วิวสวยๆเลย
ผมขอนแก่นครับ
โอ้พวกแม่มาจากสารคาม
พาพากันมาขอนแก่นมาจากขอนแก่นครับผมพาลูกพาหลานมาเที่ยว
มาเดียวกันมีรุ่นปกสวิไลครูสารคามสองพันห้าร้อยสิบเก้า
สิบเก้า
เกษียณแล้วเบิดแล้วก็เลย
เออว่าอยู่บ่ว่าบ่เป็นครู่ก็เป็นตำรวจเกษียณหรอกผมว่าอยู่นะ
แม่ไทยผมเนี่ย ผมอยากได้
โอ้โห วิวสวยๆทั้งนั้นเลย สวยมากเลย สวยมากเลย งามบ่ สวยมาก วิวสวยๆทั้งนั้นเลย สวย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 